ถึงลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าเปิดเป็นซุ้มนะคะ สวยมากเลย ลูกค้าทำซุ้มไว้รอนะคะ สวยๆสีส้ม <laughs> อันนี้เป็นป้ายแบบซุ้มนะคะ เวอร์ชันฟิวเจอร์บอร์ดเวอร์ชันใหม่นะคะ อันนี้เป็นโลโก้มิกะจังนะคะ เป็นส่วนล่างแล้วก็ โมเดลเครปนะคะ เดี๋ยวติดป้ายให้ลูกค้าด้วย โอเคเซตสองเตานะคะ กำลังตกแต่งร้านนะคะ ติดป้ายให้ลูกค้าค่ะ ติดป้ายบนด้วยนะคะ ติดป้ายกันค่ะ สวยนะคะ เตรียมของกันนะคะ
ไหนเนาะ
มีสาวสวยมาช่วยเตรียมด้วยจ้า <laughs> น้องบอกว่าหนูเห็นแล้วหนูหิวเลย
เดี๋ยวหักค่าแรงเดี๋ยว
กระจายเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ส่วนบนนะ
เก่งแล้วเราทำ
เก่งแล้ว อย่าลืมใส่ซอสให้ลูกค้านะคะ โอเค ซอสพริก อันนี้เขาเรียกว่าไส้เค็มนะคะ ทำมือเบาๆค่ะใส่ซอส เก่งนะเนี่ย เก่งนะเนี่ย
สวยไหมสวยไหม
สวย
สวยยัง
ค่ะ อันนี้สวยงามนะคะ
เราอะไร